กิจกรรมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระความรู้ ความสนุกสนาน รอยยิ้ม และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณครูทั่วไทยแบบนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ไทย PBS ชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าว จากผลตอบรับอย่างล้นหลามในการจัดกิจกรรมอบรมครูวิทย์คณิต ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา มีคุณครูจาก 4 ภาคทั่วไทยเข้าร่วมอบรมในกิจกรรมนี้กว่า 2,000 คน มีการต่อยอดกิจกรรม พาคุณครูเดินทางไปสัมผัสกับประสบการณ์ การเรียนการสอนแบบบูรณาการ เรื่องของ STEAM และ Coding ในต่างประเทศ จุดประกายทางความคิดให้คุณครูได้นำประสบการณ์ที่มีคุณค่า ส่งต่อให้กับนักเรียนที่รักของคุณครูทั่วทุกภูมิภาค ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสาน บนยอดดอยในพื้นที่ที่ห่างไกล ในปีนี้รายการ Kid Rangers สถานีโทรทัศน์ไทย PBS มาพร้อมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมไทย PBS ชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าว เป็นปีที่ 4 แถมคราวนี้ไม่ได้มาในรูปแบบธรรมดา แต่มาในระบบการอบรมพร้อมกันทั่วประเทศแบบออนไลน์ ในหัวข้อ Plug with the Unplug เสริมวิทย์คณิตด้วยวิทยาการคำนวณ พร้อมกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิถึง 4 คน คุณครูจะได้เรียนรู้ โต้ตอบ ลงมือทำ และนำเสนอผลงานได้เหมือนเคย คุณครูวิทย์คณิตที่สอนระดับชั้นประถมศึกษาที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการอบรมครั้งนี้ สามารถสมัครได้ตามช่องทางเหล่านี้เลย เริ่มรับสมัครตั้งแต่ 18 พฤษภาคม 2563 อย่ารอช้ารับจำนวนจำกัด 1,000 คนทั่วประเทศเท่านั้น มาร่วมจุดประกายความรู้เพื่อก้าวไปสู่การเรียนการสอนในทศวรรษที่ 21 ไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ พุธเช้าข่าวสพฐวันนี้นะคะ ทางสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา โดยกลุ่มพัฒนาการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษนะคะ ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ และก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับครูเข้าร่วมโครงการการอบรมลักษณะของทางออนไลน์นะคะ โดยวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจาก ไทย PBS นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะคะ ท่านแรกนะคะ ขอยินดีต้อนรับท่านอาจารย์วรินทร์เนตรเติมสิริกมลนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ดูแลรายการ Kid Ranger ออกอากาศทางรายการไทย PBS ค่ะ ท่านที่2นะคะ ท่าน พงษ์พิเชษฐ์นะคะสิริโชติชำนาญนะคะ ซึ่งเป็นพิธีกรในรายการ Kid Ranger ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่เป็นความร่วมมือระหว่างสพฐกับทางไทย PBS นะคะในการที่จัดโครงการเขาเรียกว่าไทย PBS นะคะชวนครูวิทย์คณิตมาคิดว้าวซึ่งจะเป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ โดยครั้งนี้นะคะ ครั้งแรกที่เราประชาสัมพันธ์ไปได้รับการตอบรับจากคุณครูที่สนใจในกิจกรรมนี้เป็นอย่างมาก แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะส่งผลให้การอบรมลักษณะของ Face to Face ต้องปรับเปลี่ยนไปเป็นลักษณะของการอบรมลักษณะของออนไลน์รายละเอียดจะเป็นยังไง เรามารับชมรับฟังจากผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้โดยตรงเลยนะคะ ขอเรียนถามอาจารย์วรินทร์เนตรหรือเรียกว่าน้องเอ๋นะคะว่า
ค่ะอาจารย์
โครงการนี้ค่ะไทย PBS เนี่ยชื่อว่าชวนครูวิทย์คณิตนะคะมาคิดให้ว้าวซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ
ค่ะ
มีความเป็นมาอย่างไร แล้วทำไมจึงมาร่วมกับสพฐในครั้งนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเราเป็นผู้ผลิตนะคะรายการKid Rangers นะคะซึ่งออกอากาศทางไทย PBS นะคะซึ่งเป็นรายการที่เราอยากจะให้เด็กๆเนี่ยมีการเรียนรู้เรื่อง STEM Education นะคะผ่านทางรายการโทรทัศน์นะคะเป็นการทำกิจกรรมสนุกๆนอกสถานที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการแก้ไขปัญหาแล้วก็คิดอย่างเป็นระบบนะคะก็เลยเกิดรายการนี้ขึ้นมาซึ่งตลอดระยะเวลาที่ทำรายการมาก็จังหวะนี้ก็เป็นประมาณ4ปีแล้วและในทุกๆปีเนี่ยเราก็มองเห็นว่าเนื้อหาที่เรานำมาทำในรายการนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเนื้อหาเหล่านี้แปลงให้เป็นรูปแบบของการเรียนการสอนในห้องเรียนได้และเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะเป็นสื่อที่ให้คุณครูเนี่ยสามารถนำไปใช้ให้น้องๆเรียนกันอย่างมีความสุขสนุกสนานได้ดังนั้นเราก็เลยเกิดการที่เอารายการโทรทัศน์นะคะมารวมกันกับการอบรมคุณครูให้เกิดบรรยากาศการอบรมคุณครูที่สนุกสนานในรูปแบบใหม่ๆโดยมีการใช้สื่อเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ให้เทคนิคต่างๆกับคุณครูในฐานะที่เราเป็นสื่อเพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยเอาสื่อที่มีอยู่รวมทั้งเทคนิคที่เราได้บอกไปอะค่ะเอาไปสอนให้กับนักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์ในห้องเรียนค่ะซึ่ง ปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษมากเพราะว่าเราได้มีโอกาสมาร่วมมือกับทางสพฐนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้คุณครูที่อยู่ในสังกัดสพฐเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมเยอะมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งขอเน้นย้ำคุณครูทุกท่านนะคะว่าเนื้อหากิจกรรมเนี่ยค่ะจะตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้วยค่ะ ทีนี้มาประเด็นที่2นะคะ
ครับ
ท่านขอเรียกท่านอาจารย์พงษ์พิเชษฐ์ว่าอาจารย์น้องโอนะคะ
น้องโอครับ
ค่ะน้องโอนะคะ
อาจารย์น้องโอ
ค่ะซึ่งหลายท่านคงจะคุ้นหน้าคุ้นตา ซึ่งเป็นพิธีกรเกี่ยวกับเรื่องของไซโชว์ด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ฮะ
ในประเด็นนี้ค่ะไม่ทราบว่าเดิมปกติเนี่ยโครงการก็จะตะเวนไปทั้ง4ภูมิภาคเหนือกลางใต้อีสานตกออกอย่างนี้ค่ะเพื่อไปทำกิจกรรมลักษณะของแบบ face to face นะคะ
ครับผม
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์สถานการณ์โควิด -19 ก็เลยส่งผลให้ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบ อยากทราบว่าวิธีการอบรมเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือต้องบอกว่าโดยปกติเราก็จะไปเจอกับคุณครูแต่ละภูมิภาคทั่วประเทศเหนือกลางใต้ออกตกอย่างที่อาจารย์โชติมาแจ้งนะครับผมแต่ว่า เราก็เลยมาคุยกันว่าเอ้ยเมื่อเกิดโควิด -19 ขึ้นเราจะทำยังไงกับมันดี เราจะเลื่อนออกไปก่อนดีไหม
อืม
หรือว่าเราจะเอ้ยจัดเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนยังไงดี แล้วเรารู้สึกว่าณช่วงเวลาเนี้ยนะมันเป็นช่วงที่ มันเป็นช่วงที่มันไม่มีเนื้อหาที่จะส่งไปถึงคุณครูเลย หรือว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ ทำให้คุณครูได้ประโยชน์จากการที่เตรียมความพร้อมสำหรับน้องๆสำหรับคุณครูที่จะหาอะไรเพื่อที่จะสอนเด็กๆในวันเปิดเทอมหรือแม้กระทั่งเตรียมความพร้อมคุณครูในการที่คุณครูอาจจะต้องสอนออนไลน์
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราลองปรับเปลี่ยนรูปแบบการอบรมครั้งนี้ มันก็เลยเปลี่ยนออกมากลายเป็นการอบรมในรูปแบบออนไลน์เกิดขึ้นครับ โดยที่เราอาจจะมี Facebook Live โดยเราจะรับสมัครคุณครูก่อน แล้วก็ ชวนคุณครูเข้ากลุ่ม Facebook Live ในระหว่างนี้ครับ มันก็จะมีในทุกๆเสาร์อาทิตย์ เราจะมีการไลฟ์ของอาจารย์วิทยากร รวมถึงมีกิจกรรมเกมสนุกๆ จากทางพิธีกรในทุกๆ สัปดาห์ แล้วก็มันจะมีการส่งการบ้านในเว็บไซต์ e-learning ที่เรากำลัง set up กันอยู่ด้วยครับผม
ค่ะซึ่งถ้าหลายท่านติดตามกิจกรรมเด็กเกี่ยวกับทางไทย PBS นะคะจะเห็นว่ารายการต่างๆเนี่ยจะทำให้คุณครูเนี่ยคิดนอกกรอบนะคะซึ่งมันเอื้อประโยชน์อย่างไรคะตรงนี้ก็คือเอื้อประโยชน์ในบริบทพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันในโรงเรียนสังกัดสพฐ.บางครั้งโรงเรียนอาจจะไม่มีอุปกรณ์ตามที่ทางทีมวิทยากรได้เซตไว้แต่คุณครูสามารถที่จะประยุกต์กิจกรรมต่างๆให้เข้ากับการเรียนรู้ในบริบทพื้นที่แต่ละภูมิภาคด้วยนะคะ อันนี้ขอเรียนมาถาม น้องเออีกรอบนะคะว่าจุดเด่นของโครงการนี้ค่ะที่คุณครูห้ามพลาดเลยค่ะก็คือเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ค่ะ จริงๆ แล้วจุดเด่นของเราอะนะคะ ตามปกติแล้วเวลาเราไปออกทำกิจกรรมเป็นแบบเจอหน้ากัน face to face เนี่ยจุดเด่นของเราก็คือการนำกิจกรรมที่ครูมีส่วนร่วม แล้วก็ทำกันเป็นกลุ่มนะคะซึ่งในความเป็นจริงอะมันอาจจะไม่สามารถจะทำได้ในรูปแบบออนไลน์ ดังนั้นเราก็เลยต้องมองหาจุดเด่นใหม่ๆ ที่เราจะทำยังไงให้คุณครูเนี่ยได้รับความรู้อย่างครบถ้วนรวมทั้งยังมีความสนุกสนานอยู่ด้วย นั่นก็คือการที่ทุกๆ ครั้งเวลาเราไปออกกิจกรรมเนี่ยค่ะเราจะสามารถ เชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิไปกับเราได้แค่เพียงท่านเดียว แต่สำหรับครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากก็ถือว่าเราได้รวบรวมเขาเรียกว่า All Star
อืม
อเวน
All Star
ค่ะ
เจอร์
Avenger All Star เลย
Adventure ใช่ไหมคะ
ด้าน coding นะคะในจากหลากหลายสถาบันนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ในวงการของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ coding นะคะมาโดยตลอดนะคะ ก็จะมีท่านอาจารย์ฤทัยจงสฤษดิ์นะคะ จากสวทชนะคะ
ค่ะ
มีท่านอาจารย์ธีรวัฒน์ประกอบผลนะคะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
อืม
เจ้าคุณทหารราชกระบังนะคะ แล้วก็มีอาจารย์วีนานาวประทีปจากมหิดลนะคะ แล้วก็ยังมีอาจารย์ผนวกเดชสุวรรณทัศน์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีด้วยค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเอเวนเจอร์จริงๆนะคะในด้านของ
ค่ะ
coding คือถือว่ามาอบรมกับเราในครั้งนี้เนี่ยได้ความรู้จากอาจารย์ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีเทคนิคมีวิธี แล้วก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ซึ่งในการจัดหลักสูตรนะคะ พวกเราก็จะมาประชุมนะคะ ร่วมความคิดเห็นกัน แล้วดูว่าอะไรที่เราต้องการจะเติมเต็มให้กับคุณครูในเรื่องของ coding ได้บ้าง ในแต่ละรูปแบบของอาจารย์แต่ละท่านค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งความหลากหลาย
ค่ะ
แล้วก็ความพิเศษจากท่านอาจารย์ทั้ง 4 ท่านเลยค่ะ
ใช่แล้วโดยปกติอะครับเวลาที่เราไปในแต่ละที่อะฮะเราก็จะต้องมีการที่ให้คุณครูได้ลงมือทำให้คุณครูได้ตอบคำถามเราก็พยายามที่จะจัดอบรมแบบออนไลน์ให้มีสิ่งนั้นอยู่โดยการที่เราจัด
ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook Live เนี่ยฮะมันก็เพื่อที่คุณครูจะพิมพ์ถามคำถามก็ได้นะหรือว่าหลังจากจบอบรมแล้วเราจะมีกิจกรรมให้คุณครูทำแล้วก็เป็นการส่งการบ้านให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับผมรวมถึงว่าบางครั้งเออไม่ใช่ปกติเราก็จะมีของแจกเป็น
อืม อืม ของแจก
ค่ะ
shelf ใหญ่ๆฮะ เอาไว้ในห้องสมุดของโรงเรียน
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันคุณครู แต่ละโรงเรียนที่เข้าร่วม
ค่ะ
ทุกๆโรงเรียนถ้าเข้าร่วมครบจำนวน8ครั้งก็จะได้ shelf ส่งไปที่โรงเรียนด้วยครับ
Shelf ก็คือ
อืม
Shelf เป็น สื่อเพื่อการเรียนรู้จากไทย
ค่ะ
PBS นะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายรายการเพื่อที่จะไปสนับสนุนหลาย
ค่ะ
ๆ วิชา
ค่ะ
ซึ่งสามารถนำไปไว้ที่ห้องสมุดหรือว่าห้องโสตเพื่อเปิดให้เด็ก
อืม
ๆ ดูได้ แล้วก็มีอุปกรณ์กิจกรรมในการทำเป็นต้นแบบให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ถือว่ามีประโยชน์สำหรับทั้งโรงเรียนเลย ถ้าคุณครูมาลงทะเบียนเรียน
ค่ะ
แล้วก็ เหมือนกับว่าทำแบบฝึกหัดให้ครบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ปกติแล้วเวลาเราไปเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่ให้คุณครูทำกิจกรรมเวลาเราก็จะน้อยไม่สามารถจะแจกของรางวัลได้
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้คือเราแจกของรางวัลทุกครั้ง
ส่งถึงโรงเรียนเลยใช่
เพราะ ให้กับ
ใช
ไหมคะ
โรงเรียน่
เ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ้ยถ้าสมมติว่าของรางวัลประจำบทเรียนนะครับเรา
ค่ะ
ค่ะ
จะส่งให้คุณครูแต่ละท่านที่
แต่ละ
อ๋อโอ
เข้ามาตอบคำถาม
ท่านใช่
เคค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าของขวัญตอนปิดท้ายเนี่ยนอกจากคุณครูได้ใบ
ค่ะ
certificate ใบประกาศนียบัตรแล้วเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
shelf เนี่ยส่งไปให้คุณครูถึงโรงเรียนครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่นี้ขอการันตีเลยนะคะว่าโครงการนี้นะคะถ้าฟังจากทีมวิทยากรแล้ววิทยากรทั้ง4ท่านก็เป็นทีมวิทยากรทางของสพฐด้วยโดยเฉพาะของอาจารย์ฤทัยนะคะซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านการจัดเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์นะคะรวมถึงอาจารย์ธีรวัฒน์ซึ่งก็เนี่ยเราเป็นเจ้าพ่อเรื่องของสเต็มศึกษาเลยนะคะ
เจ้าพ่อเลย
เจ้าพ่อนะคะแล้วก็อันนี้ต้องถ้าเอ่ยชื่ออาจารย์ผนวกเดชหรืออาจารย์ม็อกนะคะซึ่งจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของ coding นะคะแล้วก็เป็นคนยกร่างทำหลักสูตรที่ร่วมกับทางสสวทด้วยนะคะถือว่าเราการันตีถึงความสามารถของทางวิทยากรเป็นหลักเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
รับรองว่าคุณครูเข้าเรียนหลักสูตรนี้แล้วไม่น่าจะผิดหวังนะคะ
อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องห้ามพลาดก็คือมันจะมีกิจกรรมต่อเนื่องหลังจากอบรมด้วยครับผมคือเราจะมีการให้คุณครูร่วมกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีการคัดเลือกคุณครูเพื่อไปดู งานหรือว่าดูการเรียนการสอนที่ต่างประเทศซึ่งไม่ใช่ช่วงนี้ฮะเพราะช่วงนี้เป็นโควิด
ค่ะ โอเค
เขาห้ามบินแต่ว่า
ซึ่งในที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทุกปีเนี่ยเราก็มีไปประเทศไต้หวันนะคะ2 ปีติดกันแล้วก็เป็นประเทศเกาหลีใต้นะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม อืม
ใช่
ไปดูการเรียนการสอนนะคะรวมทั้งให้คุณครูเนี่ยได้ไปเปิดโลกในเรื่องของด้าน
ค่ะ
STEM หรือด้าน coding การเรียนการสอนของต่างประเทศที่เขามีแนวทางในการสอนเด็กๆในระดับประถมศึกษาค่ะซึ่งคุณครูที่ไปเนี่ยเมื่อนำกลับมาใช้ที่โรงเรียนเนี่ยเราก็จะไปถ่ายทำนะคะเก็บภาพที่คุณครูได้นำไปใช้เพื่อไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูท่านอื่นได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
เราคุยมาตั้งนานนะคะอยากทราบว่า น้องโอคะเราจะมีการสมัครในการอบรมหลักสูตรนี้อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็วิธีการต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ
เริ่มต้นนะครับเราจะต้อง add ไลน์เลยครับผม add ไลน์ at ครับผม @thaipbs teacher เข้าไปรอรับข้อมูลข่าวสารแล้ววันที่ 18 พฤษภาคมจะเป็นวันแรกที่เราจะส่งลิงก์
ค่ะ
เว็บไซต์เพื่อให้คุณครูลงทะเบียนในลิงก์นั้นครับผมโดยที่พอครู
อื ม
add ไลน์ at เสร็จปุ๊บเราก็จะมีลิงก์ส่งไปตามไลน์ของคุณครูทุกๆคนครับผม
เป็นการส่งข่าวสารเพื่อให้ครูทราบว่าจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ว่ายังไม่ถือว่าเป็นการสมัครอย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าจะต้องไปลงทะเบียนทางเว็บไซต์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็รับการตอบรับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าคุณครูเพราะว่าเราอาจจะต้องมีการจำกัดจำนวนคุณครูแต่ละโรงเรียนนะคะเ
ค่ะ
อ๋อมีเงื่อนไขใช่ไหมครับ
พราะว่าเรามีเงื่อนไขค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยากที่จะรับสมัครคุณครูในจำนวนเยอะๆแต่ว่าเราเองก็อยากจะดูเรื่องของควบคุมคุณภาพด้วยแล้วก็มีเรื่องของการประเมินผลดังนั้นเราก็เลยกิจกรรมนี้เราเริ่มต้นเนี่ยเรารับสมัครแค่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,000
1,000ท่านเท่านั้นใช่ไหมคะ
เท่านั้น ใช่ค่ะ 1,000 ท่านเท่านั้นแล้วก็จะต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะเราต้องมีการรอผลตอบรับเพราะว่าเราจะต้องดูเรื่องของการกระจายนะคะเรื่องการกระจายไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศด้วย
ค่ะ เอ๊ะ 1,000 คนนี้คุณครูเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างจึงจะสมัครเข้าร่วมกันนี้ได้คะ
ค่ะ
อย่างที่หนึ่งจะต้องเป็นคุณครูในระดับชั้นประถมศึกษาครับผม
ค่ะ
ก็ถึงศึกษาตั้งแต่ป.1 จนถึงม
ป .1 ถึงป .6
ป
.6
ครับ
.6 ค่ะ
ป.6 ค่ะ
ใช่อย่างที่สองจะต้องสอนวิชาวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ครับผม
รวมสอนวิธีการคำนวณได้ด้วยไหมคะ
ก็
จริงๆได้นะคะ
อยู่ได้ด้วยนะ
ได้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามคือ คุณครูที่มาจากโรงเรียนเดียวกัน จะต้องมาจากโรงเรียนเดียวกันได้ไม่เกิน3ท่านฮะหมายถึงว่าหนึ่งโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
สามารถสมัคร
สามารถส่งคุณครูได้3คนครับผม
อืมค่ะ
ค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวทางสพฐนะคะจะมีหนังสือประชาสัมพันธ์ไปทั้ง225เขตนะคะเพื่อที่จะให้โรงเรียนที่มีความสนใจหรือคุณครูที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนี้นะคะขอเน้นย้ำนะคะว่า หลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะอบรมแล้วจะสามารถไปนับเป็นจำนวนชั่วโมงเพื่อจะขอมีหรือ ขอยื่นวิทยาฐานะได้หรือเปล่า ตรงนี้นะคะ หลังจากอบรมไปแล้วทางสพฐเราจะทำเรื่องเพื่อที่จะขออนุมัติหลักสูตรตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญ แล้วก็สอดคล้องกับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วย อีกทั้งเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเรื่องของ coding นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นพอหลังจากอบรมเสร็จเนี่ยคุณครูก็สามารถปริ้นเกียรติบัตรได้นะคะ แล้วทางสพฐจะทำเรื่องขออนุมัติทางอกกสเพื่อที่จะนับจำนวนชั่วโมง เบื้องต้นนี้สักประมาณกี่ชั่วโมงได้คะท่านอาจารย์
12 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวโอขอเราอาจจะเริ่มสมมุติว่าเราประชาสัมพันธ์แล้วก็เราเริ่มลงทะเบียนวันที่
12 ค่ะ
18 พฤษภาคมนี้แล้วถูกไหมครับผม
ค่ะ
แต่เราจะเริ่มเรียนกันจริงๆ
ค่ะ
คือวันเสาร์ที่ 20 มิถุนา
อืม
เราจะเรียนกันทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ครับผมเสาร์ที่
ค่ะ
20 อาทิตย์ที่ 21 ถัดไป 4 อาทิตย์
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปจบหลักสูตรวันที่ 12 กรกฎาคมครับผม ก็จะครบทั้ง 8 ครั้งพอดี
ซึ่งในแต่ละครั้งการเรียนก็ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถูกต้อง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมคะค่ะ
10 โมงจนถึง 11โมงครึ่งตอนเช้าครับผม
โอเคค่ะ แล้วถ้าท่านไหนที่พลาดช่วงเวลาดังกล่าวจะสามารถแก้ไขได้ทำไงได้บ้าง
ดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังใน Facebook ก็ได้ หรือว่าดูย้อนหลังในเว็บไซต์
อ๋อ โอเค
e-learning ที่เรามีไว้ก็ได้ครับผม
ค่ะโอเค
แต่อย่างที่บอกก็คือว่าคุณครูที่ได้รับคัดเลือกในการอบรมเท่านั้นถึงจะเข้าดู Facebook ย้อนหลังหรือว่าเนื้อหาย้อนหลังจากทางรายการได้ค่ะ
อ๋อโอเค ค่ะ ซึ่งหลายท่านก็คิดว่าโครงการนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณครูที่สอนในวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์รวมถึงเรื่องของวิทยาการคอมพิวเตอร์หรือ coding นั่นเองนะคะ ดังนั้นคิดว่านะคะ หลายๆเขตพื้นที่การศึกษาหากสนใจนะคะ เดี๋ยวทางสพฐจะมีหนังสือแจ้งประชาสัมพันธ์ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยทราบรายละเอียด แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามสงสัยอะไรสามารถโทรสอบถามได้จากเบอร์โทรศัพท์อะไรดีคะ
สามารถอย่างที่บอกฮะสามารถ add ไลน์แล้วถามได้เลยครับผม
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
@ThaiPBSTeacher ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางสพฐให้ความร่วมมือกับทางไทย PBS นะคะ และคิดว่าทางสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาจะนำเสนอเรื่องราวหรือโครงการต่างๆ ที่ร่วมกับหน่วยงานข้างนอกนะคะ มานำเสนอให้ท่านทราบในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ทางสพฐนะคะ ต้องขอบคุณทางไทย PBS นะคะ ทั้งอาจารย์วรินทร์เนตรนะคะ แล้วก็อาจารย์พงษ์พิเชษฐ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณ
ค่ะ
ที่มานะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการพุธเช้าข่าวสพฐในช่วงนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ